เมื่อความใกล้ชิดและความผูกพัน ทำให้อาจารย์นั้น มีความพึงพอใจ ในตัวศิษย์รัก เป็นอย่างมาก สวัสดีครับ มาพบกันอีกครับ กับ YouTube ช่อง มักสปอย ผมก็จะเอาเรื่องราวของหนังเก่าหนังใหม่ หนังดีๆ หนังมันๆ มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอา หนังเกาหลีที่ช่วงช่วงหนึ่งเคยมีกระแสดังมากครับ มาถ่ายทอด ให้ได้รับชมรับฟังกันครับ โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นความรัก ระหว่าง อาจารย์ที่หลงรักลูกศิษย์ เริ่มเรื่องณบ้านจิตรกรคนหนึ่งของเกาหลี เขาและลูกชายมานั่งที่ห้องโถง และมีคนมาลายล้อมเขามากมาย ผู้คนต่างชมว่าเขาเขียนภาพได้สมจริง และจะต้องเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงในอนาคต และพ่อของเขาก็ให้เด็กหนุ่มนั้น วาดภาพ แต่เด็กหนุ่มนั้นเก้ๆกังๆไม่สามารถวาดภาพได้ พ่อของเด็กหนุ่มเข้าไปตามเด็กหนุ่มในบ้านเพื่อจะต่อว่า แต่ปรากฏว่าไปเจอเด็กหนุ่มได้ลาโลกไปแล้ว เพราะว่าเด็กหนุ่มรู้สึกเสียใจที่ทำให้พ่อเสียหน้า แต่สุดท้ายพ่อเขาก็ได้รับรู้ว่า คนที่เขียนภาพขึ้นมาก็คือตัวน้องสาวของเขานั่นเอง พ่อเขาจึงได้ให้ตัวน้องสาวนั้น ต้องเข้าไปอยู่ในวัง และฝึกฝีมือวาดภาพ เพื่อจะเป็น ทายาทในตระกูลจิตรกรของเขา กับอาจารย์คิมฮองโด หลังจากนั้นสิบปีผ่านไป คิมฮองโด ได้นั่งพูดคุยอยู่กับลูกศิษย์ ก็คือนางเอกนั่นเอง นางเอกชื่อยุนบ๊อกครับ นางเอกได้วาดภาพ ให้อาจารย์ดู อาจารย์ก็ชมนางเอก ว่าวาดภาพได้ดีมาก แล้วก็มีฝีมือที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าอาจารย์คิมฮองโดนั้นสอนมากับมือ คิมฮองโดนั้น เป็นจิตรกรที่ ฮ่องเต้ชื่นชอบมาก ฮ่องเต้เกาหลีได้ถาม คิมฮองโดว่าใครเป็นคนเขียนภาพภาพนี้ เขียนได้ดีมาก คิมฮองโดตอบว่าเป็นฝีมือของยุนบ๊อก เหล่าลูกศิษย์หลายๆคนมองไปที่ยุนบ๊อคอย่างไม่พอใจ โดยคิมฮองโดบอกว่า ยุนบ๊อคเป็นคนเขียนภาพนี้ขึ้นมาเอง ฮ่องเต้ได้เรียกยุนบ๊อคออกมาแล้วถามคำถามไป ยุนบ๊อคตอบคำถามได้ดีมาก เป็นคำพูดปรัชญา จนฮ่องเต้มีความพอใจและชมยุนบ๊อคต่อหน้าคิมฮองโด และฮ่องเต้ก็ได้มอบหมายให้ คิมฮองโดกับยุนบ๊อคนั้น ออกไปวาดภาพวิถีชาวบ้าน มาให้ฮ่องเต้ได้ชม พูดถึงพระเอกครับ พระเอกเป็นพ่อค้าขายกระจก อยู่ในตลาดครับ และพระเอกก็ขายกระจกไปมา ตอนนี้มีตำรวจมาไล่พวกที่ ขายของข้างทาง พระเอกวิ่งหนีครับ แล้วก็โดนตำรวจไล่ตี พระเอกวิ่งไปชน กับอาจารย์ของนางเอก นางเอกก็ยืนอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์ แต่อาจารย์นางเอก ล้มไปทับกระจกของเศรษฐีแตกครับ ทำให้เศรษฐีไม่พอใจครับ จะต้องให้อาจารย์ของนางเอกร่วมชดใช้ค่ากระจกพร้อมกับพระเอก แต่หากอาจารย์ ไม่ยอมชดใช้ค่ากระจก พระเอกก็จะต้องกลายเป็นทาสของเศรษฐี เศรษฐีให้อาจารย์ของนางเอกวาดภาพที่ราคาเท่ากับหนึ่งหมื่น แต่อาจารย์ของนางเอกนั้น เขามือเจ็บครับไม่สามารถวาดภาพได้ อาจารย์ของนางเอกจึงมอบหมายให้นางเอกวาดภาพแทน อาจารย์ของนางเอกพูดขึ้นว่า ปลายพู่กันของลูกศิษย์ของข้า นี่แหละ ขึ้นอยู่กับเขาที่จะชดใช้ เงินให้กับเจ้า แล้วนางเอกก็วาดภาพออกมา จนเศรษฐีนั้นมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก เพราะได้ความช่วยเหลือจาก กิ๊กเก่าของอาจารย์นางเอกนั่นเองครับ และก็พระเอก นางเอกแล้วก็อาจารย์ ก็ได้เดินทางไป แต่พระเอกนั้น ก็อาสาเป็นคน พาอาจารย์กับนางเอก ไปวาดภาพวิถีชีวิตชาวบ้าน แต่อาจารย์ก็ได้มอบหมายให้นางเอก ให้ไปกับพระเอก เพื่อไปดู วิถีชีวิตชาวบ้านและวาดภาพมาส่งอาจารย์ครับ พระเอกเองได้พานางเอกไปดูวิถีชาวบ้านต่างๆและได้วาดภาพได้ตั้งหลายภาพ แล้วพระเอก ก็ชวนนางเอก ไปดูวิถีชาวบ้านที่เป็นหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำ แล้วก็นางเอกก็ได้ขึ้นหลังพระเอกไปวาดภาพ หญิงสาวที่กำลังอาบน้ำ แต่พอดีมันมีเหล่า หลวงจีน เด็กมาดู หญิงสาวเหล่านั้นอาบน้ำด้วย หญิงสาวพอเห็น ว่ามีคนมาแอบดูก็ตกใจ แล้วก็โวยวาย นางเอกกับพระเอกจึงได้วิ่งหนีไปพร้อมกับหลวงจีน และนางเอกก็พลัดตกลงไปในน้ำ พระเอกโดดลงไปช่วยนางเอก ปรากฏว่า จากที่นางเอกแต่งตัวเป็นผู้ชายนั้น พระเอกเห็นว่านางเอกเป็นผู้หญิง และก็ได้เข้าไปหาเธอ เธอก็เลยตบพระเอกไปหนึ่งที จากเหตุการณ์นี้ ทำให้พระเอกรู้ว่า นางเอกนั้นไม่ใช่ผู้ชายครับ เป็นผู้หญิงปลอมตัวมา จากนั้นนางเอกก็เอาภาพเขียนไปให้อาจารย์ดู เป็นภาพเขียนวิถีชาวบ้าน และอาจารย์ก็บอกว่าพวกภาพเขียนพวกนี้มันเป็นภาพเขียนพื้นๆ แต่อาจารย์บอกว่าอยากให้นางเอกนั้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองให้เจอ และอาจารย์ก็ให้นางเอก ออกไปวาดภาพอีกครั้ง เอกได้เดินทางไปที่หอนางโลม และได้ไปเก็บภาพ ระบำเปลือยกายเข้ากับเสียงเพลง และนางเอกก็วาดภาพ และเก็บรายละเอียดได้เด่นชัด ในหอนางโลมนั้น พระเอกเองก็ได้พานางเอกไปดูวิธีที่เขาทำกระจกออกมาเพื่อขายตามตลาด แต่นางเอกก็ ทำเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง เขาก็ทั้งสองคนก็ช่วยกันทำ นางเอกและพระเอก เขาสองคนนั้น มีความพึงพอใจต่อกันเป็นอย่างมาก และความสัมพันธ์นี้ มีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งในใจของเขาทั้งสองคน จากภาพที่นางเอกวาดนั้น อาจารย์ที่อยู่ในวังมาพบเข้า และก็ต่อว่านางเอกว่าเขียนภาพ ที่ไม่เหมาะสม และก็จะให้ ขับไล่นางเอกออกจากวังไป อาจารย์ของนางเอก ก็ได้มาดูภาพที่นางเอกวาด ก็รู้สึกมีความพึงพอใจ และชอบภาพวาดของนางเอก เพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ได้แอบหลงรักนางเอกอยู่แล้ว เพราะว่าภาพที่นางเอกวาดนั้นก็เป็นภาพวิถีชีวิต ของชาวบ้าน และก็มีภาพที่ผู้หญิง เปลือยกายอาบน้ำ ด้วยเช่นกัน อาจารย์ของนางเอก ได้มาพร้อมกับฮ่องเต้ ฮ่องเต้มาเพื่อจะให้คนอื่นได้ ชมภาพเขียนของอาจารย์ของนางเอก ว่ามีความสวยงามเช่นไร และฮ่องเต้ก็เหลือบไปเห็น ภาพวาด ที่นางเอก วาดรูปหญิงสาวอาบน้ำและก็ภาพเปลือย อาจารย์ของนางเอกช่วยแก้ให้กับนางเอกว่า มันเป็นภาพวาด วิถีชีวิตและเสียดสีสังคมชั้นสูง และฮ่องเต้ก็ได้ตอบว่า มันวาด แต่อย่าให้มากเกินไปมากกว่านี้ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ฮ่องเต้มีการตำหนิเพียงนิดหน่อย แต่ไม่ได้ลงโทษให้นางเอกนั้น ออกจากวัง ทุกคน ที่อยู่บนนั้น ก็จึง ไม่มีความพอใจ อาจารย์ของนางเอกนั้น ก็ได้ตำหนินางเอกเรื่องการวาดภาพ เป็นการเสียดสีสังคม แต่นางเอกบอกว่า มันเป็นภาพวาด ที่เป็นวิถีชีวิตของคน และการสื่อถึง ความรู้สึก ที่มีของผู้คน แต่อาจารย์ก็ยังตำหนินางเอกอยู่ และต่อว่านางเอกไป นางเอกเองเขาก็จะเดินทางออกไปวาดภาพวิถีชีวิตเหมือนเดิมที่เขาเคยทำ ตัวพระเอกเองก็ได้วิ่งมาบอกนางเอกว่า ให้ไปวาดภาพกับเขาสิ เพราะว่าเศรษฐีนั้นให้เขาคอยเฝ้าดูแล ที่บ้านให้อาจจะได้มีอะไรที่นางเอกพอจะวาดได้ แต่ทันใดนั้นอาจารย์ก็ตามมาเพื่อจะไปดูว่านางเอก ไปยังไง พระเอกเองได้พานางเอกไปที่บ้านเศรษฐี นางเอกได้ปล่อยนกออกไป เพราะว่าตัวเธอเองเห็นนกแล้วรู้สึกสงสาร ไม่อยากให้ขังอยู่ในกรงเหมือนเธอนั่นแหละที่อยู่ในกรงนั่นเองครับ และพระเอกก็พานางเอก ขี่ม้าไปเที่ยว ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างมีความสุข และทั้งสองคน ตามองตาประสานใจกันด้วยความพึงพอใจในตัวนางเอกที่มีต่อพระเอกอยู่แล้ว แล้วก็พระเอกเองเขาก็มีความพึงพอใจ ในตัวนางเอก ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ก็คงจะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นระหว่างนี้ นางเอกก็ได้บรรจงพู่กันลงไปบนที่หลังพระเอก แต่นางเอกหารู้ไม่ว่าอาจารย์ของนางเอก ก็ได้แอบเฝ้ามองอยู่นั่นเองครับ อาจารย์ของนางเอกนั้นแอบหลงรักนางเอกอยู่ตั้งนาน และก็ได้ตามเฝ้ามองพฤติกรรมนางเอกอยู่ครับ อาจารย์ของนางเอกเอง เขาก็ได้มาระบายความรู้สึกที่เขามีต่อนางเอก กับสาวนางโลมที่เฝ้ารออาจารย์ของนางเอก มานานนับเป็นสามปีครับ ต่อมานางเอกก็ได้ถูกกลุ่มนักวาดภาพที่อยู่ในวังกลั่นแกล้ง แต่อาจารย์นางเอกก็เข้ามาช่วยไว้ได้ และก็ได้ขับไล่ คนคนหนึ่งที่เป็นนักวาดภาพ ให้ออกไปจากวัง และ คนคนนั้นด้วยความโกรธแค้นนางเอกอยากล่วงรู้ว่า นางเอกเป็นชายจริงหรือเปล่า จึงได้ให้นางโลม มาเล้าโลมนางเอก แต่เพื่อจะแกล้งทำเป็นการขอโทษ แต่สุดท้าย นางโลมคนที่หลงรักอาจารย์ของนางเอกนั้น ก็ได้มาช่วยนางเอกไว้ได้ทัน ไม่ให้กลุ่มคนเหล่านั้นล่วงรู้ว่านางเอกคือผู้หญิง นางโลมคนนั้นรู้ว่าอาจารย์ของนางเอกนั้นรักนางเอกครับ พระเอกเองเขาจะหาชุดสวยๆให้นางเอก แต่นางโลมคนที่ เห็นพระเอกกับนางเอกรักกันนั้น เขาจึงเอาชุดที่อาจารย์ของนางเอกได้มอบให้กับเขา ที่คิดว่าจะมาแต่งงานกัน ให้กับพระเอกไปให้นางเอกสวมใส่ และพระเอกก็เอาชุดไปให้นางเอกสวมใส่ โดยที่อาจารย์นั้นก็บอกห้ามนางเอกว่าห้ามออกไปวาดภาพข้างนอกอีก เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้สอบแล้ว และตัวนางเอกเองก็ยังออกไปหาพระเอกและใส่ชุดได้ไปที่วัดกัน จากนั้นนางเอกก็ได้ไปวาดภาพอยู่ในวัด แต่บังเอิญเกิดมีหญิงชายเข้าไปอยู่ในวัด แล้วก็มีพระได้มีสัมพันธ์กับผู้หญิง และพวกเหล่าทหารก็ได้เข้ามาบุกจับ เพื่อจะนำกลุ่มคนที่เป็นหญิงชายที่มากระทำการในวัดไปลงโทษ แล้วพระเอกกับนางเอกก็ร่วมอยู่ในจุดจุดนั้นด้วย กลายเป็นว่านางเอกหนีไปได้ แล้วก็พระเอกโดนเหล่าทหารจับกลุ่มตัวไป
นางเอกกลับมา อาจารย์ของนางเอกก็ได้เผยถึงความลับในใจที่รักนางเอกและอยากให้นางเอกอยู่ด้วย และไม่ยอมสูญเสียนางเอกไป แต่นางเอกก็ร้องไห้ และนางเอกก็ได้ขอร้องอาจารย์นั้น ให้ช่วยคนรักของเธอ ก็คือคังมูที่กำลังจะโดนประหารชีวิตจากนั้น อาจารย์ของนางเอกก็ได้ไปขอร้องฮ่องเต้ให้ไว้ชีวิตคังมู แล้วก็ฮ่องเต้ก็ไว้ชีวิตคังมู แต่ให้ขับคังมูคนรักของนางเอกนั้น ออกจากเมืองไปและไม่ให้กลับมาอีก และนางเอกเองก็ได้มาพบกับอาจารย์โดยแต่งตัวเป็นผู้หญิง และนางเอกก็บอกกับอาจารย์ว่า นางเอกจะไม่ทำให้ใครต้องมาเสียใจเพราะนางอีกแล้ว และอาจารย์ก็ตอบไปว่าให้มั่นคงในความรัก แต่นางเอกก็เข้ามากอดอาจารย์ และท่านผู้ฟังก็คงรู้ว่าจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เมื่ออาจารย์อดใจไม่ไหวเพราะความรักที่มีต่อนางเอก และอาจารย์ก็บอกนางเอกว่าเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้เขียนรูปเคียงข้างนางเอก และอยากให้นางเอกอยู่ด้วยตลอดไปครับ คังมูคนรักของนางเอกเดินโซซัดโซเซเพราะโดนขับไล่ออกจากเมือง แต่สุดท้ายนางโลมคนที่ให้ชุดเข้าไปนั้น ก็เข้ามาช่วยเขาไว้ และทำการรักษาเขา และก็เรียกนางเอกมาพบเขา และนางเอกก็จะหนีไปพร้อมกับคนรักของเขาคังมู และนางโลมคนนั้นก็ได้ไปบอกอาจารย์ของนางเอก เพราะว่าตัวเธอเองนั้น ก็รักอาจารย์ของนางเอก แต่อยากให้ อาจารย์ของนางเอกรู้ว่า ผู้หญิงนั้น ไม่ได้ไว้ใจได้ง่ายๆ จากนั้น อาจารย์ก็มาดักรอนางเอก เพราะว่านางเอกจะหนีไปกับคังมูในคืนนั้น สุดท้ายนางเอกและอาจารย์ ก็มาวาดรูปร่วมกัน คิมซองโด อนุญาตให้นางเอก พาคังมู คนรักของเธอมาอยู่ด้วยกันที่นี่และช่วยเขียนภาพได้ อาจารย์ของนางเอกไม่อยากให้นางเอกไป แต่นางเอกก็ตัดสินใจจะไป สุดท้ายอาจารย์นางเอกนั้นไปยิงธนูยาพิษใส่พระเอก และพระเอกโดนยาพิษเสร็จ อาจารย์ของนางเอก ก็มาต่อสู้กับพระเอก และสุดท้าย พระเอกก็สิ้นใจด้วยยาพิษ นางเอกมาเจอก็รู้สึกเสียใจมาก จากนั้นอาจารย์และนางเอก ก็ โดนควบคุมตัวด้วยทหาร เพราะว่ามีฝ่ายที่ไม่พอใจล่วงรู้ถึงความลับนั้น และมาจับตัว นางเอกกับอาจารย์ไป จากนั้นพ่อของนางเอกก็รับสารภาพว่าตัวพ่อนางเอกเอง เป็นคนให้นางเอกปลอมตัวมาเป็นผู้ชาย เพื่อเข้ามาเขียนภาพในวังให้เป็นจิตรกรที่อยู่ในวังแทนพี่ชายที่ได้เสียชีวิตไป จากนั้นฮ่องเต้เองก็ได้ลงทัณฑ์ ทั้งนางเอกและอาจารย์ และฮ่องเต้ก็ได้นำอาจารย์นางเอกมา บอกว่าถ้าเจ้าไม่ยอมปิดปากงั้นก็ให้ภาพที่เจ้าวาด เป็นการสื่อถึงความที่เจ้าอยากจะบอกข้านางเอกสารภาพว่าเป็นคนสังหารช่างทำคันฉ่องเอง และอาจารย์ได้ห้ามนางเอกไม่ให้วาดภาพพวกนี้ แต่นางเอกเป็นคนวาดภาพพวกนี้เอง และอาจารย์เองเพิ่งรู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงฮ่องเต้บอกว่าถ้าเรื่องที่นางเอก พูดเป็นเรื่องจริง ฮ่องเต้ก็จะเป็นคนประหารนางเอก ตามนั้น แต่สุดท้าย อาจารย์ของนางเอกก็ได้เขียนภาพเล่าเรื่อง และก็บอกว่า อาจารย์นั้น ได้หลงในความใคร่ที่มีต่อตัวลูกศิษย์ จึงได้ทำอย่างนั้นลงไป และสุดท้ายฮ่องเต้ก็ให้นางเอกนั้น ไม่ได้โดนประหารชีวิต แต่โดนเนรเทศให้ออกจากเมืองไป และฉากสุดท้ายของหนัง นางเอกเองได้มาวาดภาพผู้หญิงสวยคนหนึ่ง แล้วเธอก็เอาภาพนั้น ทิ้งลงแม่น้ำเป็นอันว่ารักสามเศร้าระหว่าง อาจารย์ลูกศิษย์และคนรักของเธอนั้น ได้จบลงอย่างที่ ทุกคนไม่คาดคิด ขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมักสปอยด้วยนะครับ หนังเก่าหนังใหม่หนังดีๆคราวหน้าผมจะเอามาถ่ายทอดให้ได้รับชมรับฟังอีกครับขอขอบพระคุณครับผม